จนว่าพี่ได้มาเลี้ยงน้องหมาของตัวเองก็รู้สึกว่าน้องหมาของตัวเองคือเราต้องเลี้ยงดูแล้วก็ต้องดูแลหาข้าวหาปลาให้กินก็เลยได้นึกถึงหมาจรว่าเออแล้วเขาใครดูแลเป็นอยู่ยังไงเหมือนว่าเรารู้แล้วล่ะว่าเขาหิวฝนตกเราก็รู้ว่าอ้าวเขาไม่มีบ้านอยู่เขาต้องเปียกกลางคืนเขานอนยังไงน้องหมาที่ถูกทิ้งมีเยอะนะจุดนี้พี่ก็เจอหลายตัวจากใจจริงก็คือว่าพี่อยากให้ทุกคนน่ะดูแลน้องหมาใกล้ตัวที่คุณเห็นแบ่งปันได้คือแบ่งปันตรงไหนก็ได้ นะคะเขา มีสิทธิ์เหมือนเราทุกคนบนโลกนี้แหละทุกอย่างอยู่ร่วมกัน ชื่อพี่มาศนะคะอยู่บางบ่อสมุทรปราการทำงานบริษัทค่ะทำงานเกี่ยวกับบริษัทนำเข้าส่งออกคือปกติแล้วอ่ะเราอ่ะเห็นหมาจรก่อนที่จะเลี้ยงน้องหมาคือเวลาเห็นนะเราก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้รังเกียจแล้วก็ไม่ได้รักก็คือต่างคนต่างอยู่จนว่าพี่ได้มาเลี้ยงน้องหมาของตัวเองก็รู้สึกว่าน้องหมาของตัวเองคือเราต้องเลี้ยงดูแล้วก็ต้องดูแลหาข้าวหาปลาให้กินก็เลยได้นึกถึงหมาจรว่าเออแล้วเขาใครดูแลเป็นอยู่ยังไงก็เลยเริ่มให้อาหารน้องจรที่อยู่ใกล้ๆตัวคือทางผ่านที่จะไปทำงานแถวที่ทำงานพอได้ให้ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเขาคอยแล้วก็เริ่มเหมือนว่าเรารู้แล้วล่ะว่าเขาหิวฝนตกเราก็รู้ว่าอ้าวเขาไม่มีบ้านอยู่เขาต้องเปียกกลางคืนเขานอนยังไงใช่ค่ะเมื่อก่อนจะให้โซนนั้น <coughs> เพราะว่าโซนเนี้ยจริงๆใกล้บ้านแต่ไม่กล้าเข้ามาเพราะมันเปี่ยวก็จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่มีคนมาด้วยก็จะให้เป็นแค่บางจุดให้แล้วก็ไปสิ่งที่ทำให้มาให้เป็นประจำก็คือว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งวันที่เรามาให้อ่ะเขาเป็นมะเร็งโดยที่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมะเร็งกำลังให้ข้าวอยู่อ่ะเขาก็วิ่งออกมากินคือเจ้าดำที่อยู่ตรงสะพานเมื่อกี้ค่ะคือเขาเป็นมะเร็งตรงอวัยวะเพศมันก็จะปิ้นออกมาเหมือนเกือบขาดอ่ะเขากินข้าวเสร็จเขาก็วิ่งกลับเข้าไปเลยเราก็ถามคนแถวนั้นว่าเนี่ยน้องหมาเขาโดนทำร้ายหรอเพราะเราไม่รู้ว่าอาการเนี้ยคือการเป็นมะเร็งเขาก็บอกว่าน้องตัวเนี้ยเป็นมะเร็งมาตั้งนานแล้วก็เลยเอารูปเขาอ่ะพี่ถ่ายรูปไว้ก็เลยไปให้คุณหมอดูก็เลยให้คนมาจับแล้วก็พาไปรักษาแต่ว่ากว่าจะจับได้อ่ะก็คือว่าต้องทำความคุ้นเคยกับดำเพราะว่าดำอ่ะเขาจะออกมาแป๊บเดียวกินข้าวแป๊บเดียวแล้วเขาก็วิ่งเข้าป่าไปเลยให้ข้าวเขาทุกวันแต่ว่าตอนมาให้อ่ะเราข้าวมาให้เราก็ต้องไปยืนเรียกเขาก่อนเพราะเขาจะอยู่ในป่าก็จะทำอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่งจนว่าเรามั่นใจว่าทุกครั้งที่เราเรียกอ่ะเขาจะออกมาเราถึงจะให้คนมาจับเขาไปรักษาก็เลยทำให้หลังจากวันนั้นอ่ะก็ให้ข้าวมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน จากดั้งเดิมเลยคือค่าใช้จ่ายเป็นของตัวเองทั้งหมดแต่ณปัจจุบันนะคะตอนนี้พี่เอาน้องหมาไปรักษามะเร็งสองตัวจริงๆตั้งใจส่งไปทำหมันส่งไปทำหมันก็คือด้วยทุนตัวเองแต่พอส่งไปแล้วอ่ะน้องหมาเป็นมะเร็งทั้งคู่เพื่อนที่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีช่วยสมทบมาบ้างก็แล้วแต่คนจะช่วยแต่หลักๆก็คือเราก็จะจ่ายของเราเอง รวมทั้งพวกค่าอาหารด้วยยกเว้นแต่ว่าสมมติพี่มาให้อาหารอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างบางคะบางคนก็จะเห็นเราให้ประจำเขาก็อาจจะมีแบบอยากสมทบทุนช่วย บางตัวก็คือโดนทิ้งเนาะอย่างหลักๆเลยยังเห็นเห็นเลยอย่างน้องตรงเนี้ยจริงๆเขามาสามตัวโดนทิ้งสามตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เคย <laughs> ให้อาหารน้องหมามาก่อนยังไม่มีเขาแล้วอยู่ๆเขาก็โผล่มาก็คือโดนทิ้งแล้วน้องหมาที่โดนทิ้งมาจากบ้านคนอ่ะเขาจะมีอาการของการไม่กลัวคนเขาจะเข้าหาเราแต่บางตัวก็คือว่าออกลูกออกหลานอยู่ที่นี่ถ้าจากปากซอยจนไปถึงข้างนอกจุดสุดท้ายนะคะก็ประมาณสี่สิบกว่าตัว สี่สิบกว่าตัวมันจะเป็นแบบตรงนี้ห้าตรงนี้สามตรงนี้เจ็ดตรงนี้สองตรงนี้ห้าไปตรงนู้นอีกอาจจะเจอเจ็ดเจอประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหุงข้าวอาหารเม็ดก่อนหน้านี้จะซื้อเป็นเนื้อไก่มาต้มเนาะซื้อเนื้อไก่มาต้มแล้วก็คลุกให้เขาแต่พอนานไปมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงก็เป็นไก่บดแทนเป็นโครงไก่บดมาผสมแล้วก็อาจจะซื้ออะไรมาให้เขากินพิเศษบ้าง เพราะว่าเหมือนเขาก็จะไม่ค่อยได้กินอาหารที่มี อะไรความอร่อยอ่ะก็อยากให้เขาอร่อยนิดนึงก็จะซื้อไก่ย่างมาฝากเขาบ้างที่จะซื้อวันละร้อยแต่ว่าเราก็พยายามใส่ชามหรือทำอะไรให้มันเรียบร้อยไม่ให้เป็นที่เกะกะแต่ว่าน้องหมาก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นสัญชาตญาณเป็นพฤติกรรมของเขาที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างก็เราก็จะคอยระวังแต่ก็จะไม่ค่อยเจอใครมาไม่พอใจ น้องตัวดำตัวลายตัวนี้นะคะก็คือว่าสิ่งแรกเลยคือถ้าเขาเห็นรถพี่ไกลๆเขาจะวิ่งไปหาทันทีนั่นคือไปรับแล้วเขาก็จะวิ่งตามรถเรามาตลอดเส้นทางแล้วก็นอนเฝ้าพอเรา ออกไป เขาก็จะตามไปเหมือนตามไปส่งอะค่ะ แล้วก็จะมีน้องหมาตรงสะพานก็คือว่าทุกครั้งที่เราจอดรถเขาก็จะวิ่งมา วิ่งมาแบบด้วยความดีใจอะเหมือนเขารอเราก็จะเป็นความประทับใจทุกวันคืออยากมาเจอภาพนี้ ท้อพูดได้เลยว่าทั้งเหนื่อยทั้งท้อเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะว่าต้องเตรียมอาหารเองหุงข้าวเตรียมไม่ว่าการล้างการอะไรขับรถไปซื้ออาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้เขาณจุดเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนจุดอื่นคือจริงๆแล้วว่าพี่จะเข้ามาให้ตอนประมาณห้าโมงพอออกไปจากตรงนี้ก็จะหกโมงกว่าซึ่งมันก็จะค่อนข้างเปี่ยวแต่ว่าเลือกมาเวลาห้าโมงก็คือว่ามันจะเป็นเวลาที่รถเลิกงานถ้าเรามาเป็นเวลาอื่นเร็วกว่านั้นมันจะเงียบก็เลยต้องมาเวลานั้นแล้วก็ทำให้จบเร็วเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มืดเพราะตรงนี้จะไม่มีไฟมันก็จะเหนื่อยค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยความที่เราก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคแล้วแต่คนช่วยไม่ช่วยก็คือเราก็ทำของเราไปก็ถามว่าท้อไหมก็ท้อแต่ก็พยายามทำไปให้ดีที่สุดของเราทำได้ก็คือสู้ในสุดทางของเราว่าเราสู้ได้แค่ไหนเราก็สู้ไปนะวันนี้เรายังไหวเราก็ทำไปก่อนบางทีเราเจอน้องหมาป่วยเราก็ต้องรักษาเขาคือจะไม่รักษาก็ไม่ได้ เคยมีสอบถามไปว่าพี่จะลงพื้นที่แถวนี้เมื่อไหร่บางทีแบบเราก็อยากให้น้องหมาทำหมันคือเขาก็แบบเพิ่งติดต่อไปเมื่อไม่นานนี้อย่างที่คุยกับคุณลุงเมื่อกี้ว่าเดือนหน้าเขาจะมาถ้าเขาให้เราจับเองอ่ะตัวพี่อ่ะไม่สะดวกเพราะพี่ตัวคนเดียวแต่ถ้ามีคนมาช่วยจับอ่ะก็จะเป็นอีกเรื่องนึงโดยส่วนใหญ่พี่ก็จะถ้าทำได้เราก็จะเรียกคนมาจากคลินิกมาช่วยเราจับแล้วก็ส่งโรงพยาบาลส่งไปที่คลินิกทำหมันมากกว่า พี่เชื่อว่าอาสาที่เป็นอย่างพี่อ่ะเหนื่อยทุกคนลำบากทุกคนท้อทุกคนเลยแต่ว่าเราอ่ะสงสารน้องหมารัฐบาลอ่ะจริงๆต้องเป็นหน่วยงานใหญ่เนาะหน่วยงานหลักที่จะมาดูแลตรงนี้พี่คิดว่านะในการดูแลน้องหมาอย่างแรกเลยอ่ะที่ควรจะทำให้ได้คือว่าจำนวนน้องหมาการฉีดยาฉีดวัคซีนแบ่งเป็นเขตไปเลยใครดูแลถ้าคุณกำหนดจำนวนน้องหมาได้การดูแลมันจะง่ายขึ้นพี่เชื่อว่าถ้าทำจริงๆคือทำได้แล้วก็กฎหมายเรื่องของการทิ้งน้องหมาจากหมามีเจ้าของอันนั้นก็ต้องทำจริงเพราะอันนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันน้องหมาที่ถูกทิ้งมีเยอะนะจุดนี้พี่ก็เจอหลายตัว ก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยงพิจารณาตัวเองให้ดีถึงวันข้างหน้าเนาะว่าคุณจะรับภาระเขาได้ไหมเขาต้องกินข้าวทุกวันเขาป่วยเป็นเขาหิวเป็นแล้วก็เขาจะออกลูกออกหลานได้ถ้ามีเหตุวันใดวันหนึ่งที่สถานะคุณไม่เหมือนเดิมด้วยฐานะหรือว่าค่ารายได้ไม่เหมือนเดิมคุณจะแก้ปัญหาตัวนี้ยังไงคือมันเป็นไปได้ที่ว่าวันนี้เราอาจจะมีรายได้ที่ดีพรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแต่มันต้องมีวิธีการแก้ปัญหาไม่ใช่คือการเอาไปทิ้งคุณอาจจะติดต่อหาบ้านหรือให้ไปไว้ที่ไหนที่เขารับเลี้ยงดีกว่า แต่ถ้ามาทิ้งเลยอ่ะน้องหมาเวลามาหยุดจุดเนี้ยไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นจะกัดไหมจะได้กินข้าวไหมจะกลัวไหมถ้าเจอจุดที่ใจดีก็ดีไปแล้วบางทีก็ไม่มีข้าว จากใจจริงก็คือว่าพี่อยากให้ทุกคนน่ะดูแลน้องหมาใกล้ตัวที่คุณเห็นแบ่งปันได้คือแบ่งปันตรงไหนก็ได้ นะคะเขา มีสิทธิ์เหมือนเราทุกคนบนโลกนี้แหละทุกอย่างอยู่ร่วมกันอยากให้เมตตาสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์จรที่อยู่ใกล้ตัวส่วนตรงนี้ก็ใครอยากจะมาเยี่ยมชมได้ยินดีค่ะ หรือว่าใครอยากจะฝากดูแลน้องหมาพี่ก็ยินดีค่ะ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะ